สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ พบกันอีกแล้ววันนี้โชคดีได้ของดีคือ พระกริ่งก้นถ้วยใหญ่เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เทพวราราม ซึ่งเป็นพระกิ่งที่ได้รับการแต่งโดยอาจารย์หนูแดงวิจิตรหรือชื่อเดิมคืออาจารย์นิรันดร์แดงวิจิตร พระกิ่งองค์นี้ แต่งมาแล้วสวยงามมากวรรณะออกสีเหลือง ก็คือสำริดโชคนะครับ เดิมทีตระกูลของสำริดตามสูตรโบราณก็จะมีอยู่ 5 ตระกูลนั่นก็คือสำริดผลสำริดโชคสำริดศักดิ์สำริดคุณและสำริดเดชรวมทั้ง 5 สำริด5 ตระกูลนั้น ด้วยความที่ว่าสำริดที่มีสีเหลืองนั้นคือสำริดโชคก็คือปัญจโลหะ หรือโบราณนิยามหมายถึงเบญจขันธ์อันได้แก่ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งทองสำริดเนื้อห้าได้แก่ทองแดงตะกั่วสังกะสีเงินทองคำมีวรรณะเหลืองคล้ายเนื้อกองมโหระทึกหรือขันลงหิน มีแววนกยูงภายในเนื้อ เป็นสำริดที่ให้คุณหนักไปทางด้านลาภผลกับความสำเร็จ พระพุทธรูปสกุลช่างสุโขทัยบางยุคและพระเชียงแสนพระชัยวัฒน์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรบางรุ่น และพระกิ่งพระชัยวัฒน์ของท่านเจ้าคุณศรีสนบางรุ่นก็สร้างด้วยเนื้อนี้เช่นกัน พระกิ่งก้นถ้วยใหญ่เจ้าคุณศรีสน วัดสุทัศน์เป็นพระกิ่งที่สวยงามและได้รับความนิยมมากมีพิธีหล่อสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2491 ว่ากันว่าจำนวนการจัดสร้างมีเพียง 108 องค์เท่านั้น และอาจารย์นิรันดร์แดงวิจิตรหรืออาจารย์หนูไปแต่งใต้ฐานลักษณะคล้ายกับก้นถ้วยจำนวน 90 องค์ จึงเป็นที่มาของการเรียกชื่อของพระกิ่งรุ่นนี้พบเห็นมีทั้งรอยจานและไม่มีรอยจาน ชนวนมวลสารหลักของพระกิ่งรุ่นนี้ก็เกิดจากการ ชนวนนำพระกิ่งเก่าทั้งหมดมาหล่อหลอมให้เป็นพระกิ่งก้นถ้วยเรียกได้ว่าเป็นพระกิ่งที่มีคุณวิเศษเทียบเท่ากับพระกิ่งปวเรศเลยทีเดียว พระกิ่งรุ่นนี้มีรัศมีและอภินิหารสูงยิ่ง บูชาแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆ มีความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สรุปแล้วว่าดีในทุกๆทาง เป็นพระกิ่งรุ่นที่สวยที่สุดในทุกๆรุ่นที่ท่านสร้างและได้รับความนิยมมากที่สุด ปัจจุบันหายากจริงๆ กดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิป